สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้อง <laughs> สุขุสุขคน มาบุป่าดอกกระเจียวพี่น้อง จักสิได้บ่ได้นะคะแต่ก็พ่อดอกแล้วค่ะดอกดึงค่ะดอกกระเจียวนี่คือดอกกระเจียวเท่า แต่มันออกดนแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงเอา แต่ละหนึ่งดอกดอกกระเจียวพี่น้อง วันนี้พามาลามาหาดอกกระเจียวสบายดีปะลูก
ไฟป้าลุง
เด็กๆก็มาค่ะ
ไปป้าลุง
หลานมายัง
หาดอกกระเจียว
ได้ไปแล้วหนึ่งดอกค่ะดอกกระเจียวก็ออกจนเผาดอกกระเจียวขาว ก็ถือว่าดอกกระเจียวแดงในแบบนี้เด้อ กระเจียวแดงจะออกซ่าเดี๋ยวจักหน่อย
ถ้าไปเฮ็ดบุญป่าถ้าได้เป็นบุญป่าจักดอกอยู่
<laughs>
ในรอบสามสิบปีจะได้มาหาเห็ดดอกกระเจียว
ไม่ได้เคยมาหาดอกเลยเจย นี่ต้นตายมันเล่นหลายต้นเก่ามันนะ มันออกประจัก
ต้นเก่า สวัสดีจ้าค่ะรอบป่าอีกแล้วจ้าค่ะ
เฮ้ย
ออกหากินทั้งกลางคืนกลางวันนะคะ
มันมัน ทั้งกลางเช้า
เจอแล้วเจ้าค่ะ
ไหนเจอแล้วล่ะคะ
โอ้ยหนังหนาดอกกระเจียวนั่นนี่เองเจ้าค่ะ
แดงหรือขาวเฮ้ย
ขาวเจ้าค่ะ
กระเจียวขาว
โอ้ยเฮ้ยมันกำลังออกนอกก็มีเฮ้ย
เอารสสนั่นนะ
นี่ไง
พอดีแซ่บสนั่นนะ นี่ไงคือดอกกระเจียวพ่นใหม่ค่ะนี่พี่น้อง
กำลังพ่นพูลูเจ้าค่ะ
โอ้ย
สิกุนแม่มันหอดอันเมืองพญานาคพู
<laughs> สิโกนทวนผู้บ่เฮ้ย
มัน โอ้ยมันสีดับด้วยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยหน่อมันจะเป็นหยัง นี่ค่ะแล้วก็อีกดอกหนึ่งค่ะสองดอกพี่น้อง นางอำมาลาได้สองดอกค่ะดอกกระเจียวโอ้ยมีอยู่ไหน นี่แหละป่าดอกกระเจียวเบิ้งในแม่นเบิด
แม่นบอก
อืม
เอออนาคตต่อไปมันดับเบิด
มันสิดับจักหน่อยแล้วจักหน่อยเขาเจ้ากระดุดเห็ดห้วยสวนแล้วนี่เสือก็บ่
เนาะ
จักหน่อยก็กลายเป็นสวนมันเนี่ยนี่
เออเขาเริ่มเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วเนาะ
มันแปลนอยู่แล้วอยู่นี่นะ
อาหารธรรมชาติก็จะไม่ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ทางที่ดีต้องขุด ทางที่ดีต้องขุดหัวไปปลูกไว้
เฝ้าเบิ่งเอาเจ้าค่ะพี่น้องเอ้ย เฝ้ากดไลค์กดแชร์ไว้เบิ่งนะเจ้าค่ะ
เราจะดับแนวแบบนี้ เดี๋ยวให้ดอกงามๆให้ได้นะ นี่ดอกงามๆนี่ดิสุปุอยู่กำลังเป็นตะกิน
อุ้ยสวย
โอ้นี่พี่น้อง นี่ค่ะ
นี่ใจบ่อยอยู่เจ้าค่ะคือค่อยเด็กน้อยเจ้าค่ะบ่เคยเซิงนั่นแหละก็สิจุยประมาณนี้นะคะ
<laughs> เล็กน้อยสิบหาบ่ เล็กน้อยสิบหา
สี่สิบห้าแต่บ่เคยกินดอก ยังเหม็นขี้เปียกอยู่ซ้ำนี้นะ
แม่นบ่
ได้ดอก
มันพ่นฮะต้องสะบางในเนาะ
อืมมากระพ่น
เออมันโดดหน้าพ่นแล้วมันก็พ่น
แม่นสองดอกคู่กันว้ายสามดอกสี่ดอกอ้ายเฮ้ย งามดีอยู่นี่นะ พอแล้วพี่น้องดอกกระเจียวค่ะสามดอกติดกันเลยค่ะงามขนาด นี่ค่ะ นี่ สามดอก
ดอกกระเจียวขาวค่ะ
แม่น โอเคอาติ
อาหยิบเอาฮะละ ป้าสิขุดเอาจนหอดเมืองพญานาคพุ่นละ
อืม เนี่ยดอกนะเอามือมือด้วยลูกเออ สามดอกนะคะ
แต่บ้านแล้ว
เออมีอยู่เด้อเห็นว่าผมมากระได ป่าดอกกระเจียว
เนี่ยมันออกมันต้องออกค่ะ
แม่น ได้อยู่ในดอกนี่ หลายอยู่เด้อพี่น้องดอกกระเจียวเราพ่อเรื่อยๆอยู่ นี่ค่ะ
เขาแล้ว
เขาก็เอาแซ่บคือเก่า เมื่อนี้พามา
รวบจ้ำแจ่วเจ้าค่ะพี่น้องเอ้ย กินกับลาบกับยังก็แซ่บ
แม่น พ่อเรื่อยๆอยู่พี่น้องดอกกระเจียวนะมีอยู่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้บ่แม่นดอกมันบอก
ฮักกระพ่นกระแซ่บด้วยแล้วเป็นหน่อยน้อย
ยังมันอันเนี่ยลำต้นมัน
ดอกกระเจียวพี่น้องโหเต็มกำแล้วค่ะ อย่าง
กระเจียว
นี่ลูกสาวจะพ่อดอกกระเจียวให้มันซับนะให้มันตูดน้อยมัน
ไม่ได้ติดเลย
นี่ลูกสาวจะกระพ่อดอกกระเจียวนะคะ อีแม่มันย่างผ่านเตะลูกคุณพ่อนะคะนี่ กำลังงาม
เอาอย่างผ่านมาค่ะบ่เห็น
เนี่ยน้อยยังเห็นเลยเอื้อคือยังไม่เห็นอยู่ค่ะ ดอกกระเจียวเริ่มจุ้มจีพี่น้องเอ้ย ได้อยู่เด้อพักกันมาหาดอกกระเจียวก็ได้ เด็กๆก็เห็นอยู่จ้ะ
ไม่เล่นหนึ่ง
มีสัญญาณเยอะ
ลงแล้วคือกัน
ติดใจเนี่ยวะ นี่มาซับดอกกระเจียวนี่นะ
เอากุ้งมาแล้ว
คือสีเขียวกันวะ
คือว่าเราคือเสีย
ว่าเอายังผิดตัว นี่จ้าพี่น้องค่ะ
อ่อนๆจ้ะค่ะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเด็กๆ
ดอกกระเจียวนี่เฮ้ยนี่กำลังพ่นคือกันอุ้ยมันกำลังออกกำลังงามเลยพี่น้องดอกกระเจียวได้ดินี่
มันกำลังออกอีกมือสองมือนะ
นี่ นี่กำลังงาม
โอ้ดอกกระเจียวขาวดอกจู
ยังจูมอยู่เฮ้ย นี่ ว้าพี่น้องกำลังงามดอกกระเจียวนะ กำลังจูม ผมมีหอยคนซับซ้ำแต่บางคนมันได้มาหาซ้ำขณะเขาหู้เนี่ยก็แตกตื่นเลยดินะ
นี่นี่ยังสวยเลย
พอแล้วจ้ะพี่น้องหลายดอกกระเจียวนะพี่น้อง
แม่เขาเหงา
โอ้ยมีแต่หักกระพ้นเฮ้ย เนี่ยพอดีแซ่ดอกกระเจียวหักกระพ้นนี่นะ นี่ จะดอกงาม วันนี้มีคนมาหาแน่นอนมีแต่เฮาแหละ ผมไปเห็นหอย
นี่ไงนี่ไง
ดอก โอ้ยนี่ นี่ กำลังขึ้นดอกกระเจียวพี่น้องจ๋า หาหาตาหา
ดอกกระเจียวขาวจ้ะ
หาเห็ด
เดี๋ยวหาเห็ดบดพร้อม นี่กำลังพ่น เฮ้ยเขาเอาเลยเฮ้ย
ใส่ หากระพ้น
บ้าบ่เขาเอาแล้ว
หอยหอยกระจลก
เจ้าก็ดึงพอดพอด
อีหยัง ใส่พี่น้องไปดูเบิ่งไงนะลาเก็บยังมา อีหยังคืออีหยัง เก็บขีดตก มาเลาะป่าหาดอกกระเจียวนะครับพี่น้องค่ะ ใส่งามบอกขีดตก เอาไปดังไฟพี่น้อง
จ้า รู้
กระตาไป
เอาไปตองไงนะลูก เอาไปตองปรุงมาเก็บใส่
เด็กๆกำลังเก็บขี้ตกอยู่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ตื่นมายามกุ้งแต่แต่ วันได้หกโมงเช้า สุดท้าย
ตื่นแหกขี้หูขี้ตาหลายคนได้บอกกัน อยากฟังอันครึ่งหนึ่งของชีวิตค่ะติดเด็กนะคะ
ไอ้ไป
ผู้ใดสายเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเกี่ยวเข่า
คือ
เบิ่งหน้าแซง
เบิ่งนาแซงบอสสิพาเธอไปซื้อผักบุ้ง
เอาไปสวนผักบุ้งบ่
มาไปสวนผักบุ้งสิพาเธอไปเบิ่งเกษตรเอฟซีว่าพาอำมาลาเบิ่งหน่อยอยากให้อำมาลาเห็นแบบนี้สวนน้องสวนพี่น้องฉันเองเลิศเฮ้ยเกษตรพอเพียง ปลูกผักบุ้งขายเดือนละสองสามหมื่น นะอำมาลา สุดท้ายคลิปไปใส่ดอกงามบ่ เด็กๆพ่อดอกกระเจียวแล้วค่ะ ใส่ดอกงามบ่ ดอกบักงามๆนะคะพี่น้องค่ะดอกกระเจียว นี่ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดึงเอารถลูก ยังได้ปะเออ มาเด้อจ้าพี่น้องมาหาดอกกระเจียวนำกันนะคะ
น่าเห็นอีกแล้ว
โอ้ยดอกแห่งงามพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
ข้างหน้ากายค่ะ
นี่ดอกกระเจียว สองดอกติดกันจ้าดอกเดียวแล้วสองดอกนะ
สามนี่
บ่ เอามีดแมงจิ้มเอา
แม่มามีนะ
ดอกกระเจียวครับพี่น้องค่ะ กระเจียวขาวนะคะ
สามมื้อพอดี ตัวอื่นแบบนี้ ดอกกระเจียวแดงก็หากระโปงคือกัน
นี่ ดอกกระเจียวขาว พาเด็กๆและพามารามาหาดอกกระเจียวพี่น้องก็พอได้อยู่ได้หลายแล้วพี่น้องค่ะ
เอาไปเบิดเนาะ หาต่อ
พออีกแล้วจ้าพี่น้องขา น้องตีพ่ออีกแล้วจ้าดอกกระเจียว ใส่ เดี๋ยวก็เราลูกแบบนั้นนะ นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวขาวนะครับพี่น้องขา
มาหา เขามาดิ่งเอาก็มี
อืม
เขาก็มี
พี่น้องเอ้ยปีนี้กินดอกกระเจียวไว้แบบฝนมาไว้ มีพอได้เก็บอยู่ได้พี่น้องมีหลายพอสมควรนะ ได้หลายเลย
ฝน ดีแต่หัวปียามฝนคือสีแห้งแล้ง
นี่ค่ะ มันออกรอบเดียวนะเฮ้ยเนาะมันออกแล้วมันกัดที่แล้วก็เป็นใบได้แบบนี้เนาะ
นี่ เป็นแบบ
ฝนดีก็ออก
อู้ได้หลายเติบแล้วค่ะ
เป็นต้นไปเออได้หลายแล้วจ้า
ยังไม่อีกจ้ะ โอ้ยมีไป
แมงอีตะกะจัน
เสียงจักรจันทร์
เสียงก็ลูก
จักจัน
แม่นบ่
อืม ได้เห็นเห็นนะคะ
เฮ็ดหยัง
มากยังไม่แม่
ไป
มากยังไม่แม่
กินไม่ได้
ที่เบื่อ
พี่เบื่อ
เฮ้ยมันน่ากระพ้นเฮ้ย
น่ะจักจัน
เห็นบ่ เสียงจักจันแซ่ๆอยู่พี่น้องเอ้ยมันกระแตก
เนาะ ต้นมัน ต้นมัน
ตัวสิขุดเอาหัวติเฮ้ย
สิคุดเอานี่แหละ
มันสิขุดเอาหัวไปปลูก
จะเอาบดโคนบดห่างให้มันดับ นี่อ่ะ
น้อยๆก็ขุดเอา
ทางไว้สิเจ้าจะค่ะเขาสิด่ากัน
ป้าเสียงแมงอีเสียงจักจั่นพี่น้อง มันเลยเฮ้ยเสียงจักจั่นนะ
เนาะ
จังหวัดลาย
เดี๋ยวบ่เห็นดอกพี่น้องโอ้ยตาบรีเท่าแล้ว
เห็นใบจิกอ่อนหลายอยากกินแมงแข้งจิกเจ้าผักบุมีแหละสมัยสมัย แต่ก่อนนะเก็บจนเมื่อยเก็บ
แดงกันหลาย
ดอกกระเจียวหักกระพ่นจะพี่น้องขาสองดอกจะปุตตะปิ
ประจักษ์ยังอยู่ข้าง
นี่
ทุกเรื่องใจ
นี่กำลังงามนะคะ
ถ้าพี่ไหวบ่นอ ที่กลำกราบทลามา
มาเขียนไม่ ติดหัวมัน
อยากเห็นอยู่ใจเธอเปิด โบแมน แดงคือปากไม่จ้างเจ้าค่ะสวยพี่น้องสมัยยังน้อยเนาะตอนเฮาไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
<laughs> เอามาเห็ดเล็บ
เฮาก็ เอามาเฮ็ดเล็บเฮาก็สิ
อ่า
เอาเอาเอากีบมานี่นี่เฮ็ดเล็บเออสมัยตะกี้มันบ่มียายาทาเล็บเฮาก็เฮ็ดเล็บ
มาติดเล็บลิ้น แมน
สวย
จินตนาการแล้วเป็นเล็บสวยนะคะ
เออ สวย
เราไอ้ดอกกระเจียวก็ได้หลายเลยพี่น้องนี่อันนี้คืออยู่ในถุงแล้วก็อยู่กับน้องสะใภ้อีกกระส่วนหนึ่งพี่น้อง
แม่เจ้าค่ะ
ก็สิได้หลายอยู่กะ
โอ้ยเขาขายอยู่ตลาดดงนะเธอฉันไปแวะนะ
เป็นราคาได้เฮ้ย
โอ้ยห้าพันห้าพันน่ะสิหน่อยเดียวซ้ำนี่
หาหกดอก
ห่อไปตองนะว่าเป็นชิปสั้น เออ
อืม
โอ้ยได้หลายเอาเฮ็ดอีหยังมาลูก
ได้หลายได้หลาย
ฮะ สิขาป้าตีนะ
<laughs> เก็บเอาเบิร์ดเฉย
จะเฮ็ดอีหยัง
เออ
โอ้ยเฮ็ดขอนหลอน บ่แม่นเฮ็ดบดได้ลูกอันนี้บ่แม่นได ป้ายังบ่ได้ผัวได้ยังบ่ทันอยากตาย
<laughs>
ป้าได้ผัวครบพันสองพันสามพันคนก่อน ตอนนี้ยังพันเก้าเก้าอยู่
อ่า เอาพี่น้องคะเรียกกสิได้อับลาพาจ่านะครับพี่น้องคะ
แล้วไปหาต่อไปค่ะ
แล้วก็สิหาต่อไปเราลุ้นน้ำกันว่าเขาสิได้หลายบอกกระถาติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องคะฝากบรรยากาศไว้สวัสดีแหละค่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ยสบายดีจ้า
สวัสดีจ้า เห็นยังลูกเลือกเห็ดออกปะ สบายดีดู สายคอยกำลังเลือกเห็ดอยู่
ยังปลูกโอ้ย ขุดเอายังไปปลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง